การสอบข้อเขียนในการทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษ เพื่อประกอบการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับการลงมา ในสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กำหนดสอบข้อเขียนในวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน 2559 ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกา ใช้เวลาทำข้อสอบ 2 ชั่วโมง 30 นาที โดยข้อสอบเป็นแบบปรนัยจำนวน 120 ข้อ 120 คะแนน เกณฑ์การตัดสินผู้ผ่านการทดสอบ จะต้องเป็นผู้สอบได้คะแนนรวมไม่ต่ำกว่า50%โดยกำหนดให้ผู้มาสอบต้องเข้าห้องสอบในเวลา 12:30 น.ทุกคน เพื่อดำเนินการตรวจพิสูจน์ตัวบุคคล และแนะนำระเบียบเกี่ยวกับการสอบ สำหรับผู้ที่มาภายหลังจากเวลา 13:15 น.จะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบโดยเด็ดขาด ผู้เข้าสอบทุกคนต้องแสดงบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบัตรประจำตัวประชาชน โดยบัตรดังกล่าวนั้นจะต้องไม่หมดอายุ และจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ชัดเจน ทั้งรูปถ่ายและตัวอักษร เพื่อใช้แสดงในการตรวจพิสูจน์ตัวบุคคล หากไม่มีบัตรใดบัตรหนึ่ง หรือมีแต่ไม่สมบูรณ์ชัดเจน จะไม่อนุญาตให้เข้าสอบ อุปกรณ์ที่นำเข้าห้องสอบได้มีดังนี้ ดินสอดำเบอร์ 2B ขึ้นไป ปากกาสีน้ำเงิน สำหรับยางลบดินสอ ไม่ต้องเตรียมมา กองการสอบกองบัญชาการศึกษาจะเป็นผู้จัดเตรียมให้ ห้ามนำอาวุธ กระดาษ หรือตำรา เครื่องคำนวณเลข เครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เครื่องประดับ นาฬิกาข้อมือ สร้อยคอ แหวน ตุ้มหู อุปกรณ์ที่ทำด้วยโลหะทุกชนิด ที่นอกเหนือจากตามที่กล่าวมาแล้ว เข้าไปในอาคารสอบหรือห้องสอบ หรือพื้นที่หวงห้าม หรือเขตรักษาความปลอดภัยโดยเด็ดขาด การแต่งกายของผู้เข้าสอบ ใช้ชุดเครื่องแบบตำรวจตามระเบียบ กรณีที่ไม่แต่งกายตามกำหนด จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าสอบ ผู้ที่ทุจริตในการสอบ ถือว่าสอบตกทุกวิชา โดยพฤติการที่ถือว่าทุจริตในการสอบ ได้แก่ นำตำราหรือเอกสารอื่นใดที่เกี่ยวกับการสอบเข้าห้องสอบ นำหรือพยายามนำปัญหาข้อสอบออกนอกห้องสอบ พูด ถาม ให้สัญญาณ หรือติดต่อกับผู้เข้าสอบรายอื่น หรือบุคคลภายนอก ดูหรือพยายามดูกระดาษคำตอบจากผู้เข้าสอบรายอื่น หรือยอมให้ผู้อื่นดูกระดาษคำตอบของตน ไม่เชื่อฟังคำแนะนำ คำตักเตือน หรือคำสั่งของเจ้าหน้าที่คุมสอบ เปลี่ยนตัวผู้เข้าสอบ ตอบปัญหาข้อสอบในกระดาษคำตอบแทนกัน การนำโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องมือและอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท เข้าไปในห้องสอบ หรือในบริเวณเขตหวงห้าม หรือเขตรักษาความปลอดภัยของสถานที่สอบ มีพฤติการอื่นๆ ที่ช่วยในการตอบปัญหาข้อสอบอันมิใช่โดยสุจริต หรือช่วยเหลือผู้เข้าสอบรายอื่นให้ตอบปัญหาข้อสอบอันมิใช่โดยสุจริต กรณีที่มีปัญหา เช่น ไม่มีรายชื่อในบัญชีรายชื่อผู้สมัครใจเข้าสอบ ที่จะติดไว้หน้ากองอำนวยการสอบในวันสอบข้อเขียน ให้ท่านรีบติดต่อกองอำนวยการสอบก่อนเวลาเรียกเข้าห้องสอบในเวลา 12:30 น.อย่างน้อย 1 ชั่วโมง ในการสอบกำหนดให้ผู้เข้าสอบอยู่ในห้องสอบเพื่อทำข้อสอบ โดยเมื่อเริ่มเวลาสอบแล้วจะไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบออกจากห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลาสอบ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินอย่างยิ่ง หรือมีเหตุสุดวิสัย ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่คุมสอบเพื่อขออนุญาตจากหัวหน้าห้องสอบก่อน หากผู้ใดไม่ปฏิบัติตาม จะถูกปรับให้สอบตก ให้ท่านปฏิบัติตามคำสั่งและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ผู้คุมห้องสอบโดยเคร่งครัด เมื่ออยู่ในห้องสอบ ขณะสอบ ห้ามพูดหรือติดต่อกับผู้เข้าสอบอื่น หรือบุคคลภายนอก และไม่ออกจากห้องสอบ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากหัวหน้าห้องสอบ และอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่คุมสอบ ให้ท่านตรวจดูกระดาษคำตอบว่ามีรอยด่างดำ สกปรก หรือยับย่นฉีกขาดหรือไม่ ถ้ากระดาษคำตอบมีรอยด่างดำ สกปรก หรือยับย่นฉีกขาด ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่คุมสอบทราบ เพื่อขอเปลี่ยนเป็นกระดาษคำตอบสำรอง ให้ตรวจดูว่าคำนำหน้าชื่อยศ ชื่อสกุล และเลขที่ระบายในช่องรหัสประจำตัวสอบ 5 หลัก ในกระดาษคำตอบหน้าแรก ตรงกับรหัสประจำตัวสอบของผู้เข้าสอบหรือไม่ หากไม่ถูกต้องตรงกัน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่คุมสอบ เพื่อขอเปลี่ยนกระดาษคำตอบสำรองใหม่ให้ถูกต้อง ซึ่งกำหนดให้ผู้เข้าสอบต้องใช้กระดาษคำตอบที่มีเลขรหัสประจำตัวสอบระบาย 5 หลัก ไว้ตรงกันกับรหัสประจำตัวสอบ หรือต้องเป็นกระดาษคำตอบสำรองที่เจ้าหน้าที่คุมสอบเปลี่ยนให้เท่านั้น พร้อมทั้งต้องรับผิดชอบการกรอกรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง และหากใช้กระดาษคำตอบไม่ถูกต้องตามที่กำหนดไว้นี้ จะถือว่ามีเจตนาทุจริตในการสอบ กรณีที่ท่านใช้กระดาษคำตอบสำรอง ให้ใช้ปากกาหมึกซึมหรือปากกาลูกลื่นเท่านั้น เขียนข้อความลงในช่องว่างที่กระดาษคำตอบหน้าแรกด้านบน ได้แก่ 1. คำนำหน้าชื่อยศชื่อสกุล 2. เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก 3. สถานที่สอบ 4. ห้องสอบ 5. วันเดือนปี 6. รหัสประจำตัวสอบในช่องว่างสี่เหลี่ยม 5 หลัก 7. รหัสชุดข้อสอบ 6 หลัก แล้วให้ท่านใช้เฉพาะดินสอดำเบอร์ 2B ขึ้นไป ระบายรหัสประจำตัวสอบ และรหัสชุดข้อสอบของตัวเองในช่องวงกลมที่กำหนดตามตัวอย่างคำแนะนำที่แสดงไว้ในกระดาษคำตอบ คือระบายให้ดำเข้มเต็มวงเสมอกันให้หมด ให้ระมัดระวังการระบายรหัสประจำตัวสอบ โดยเฉพาะเลข 0 และเลข 1 ซึ่งในวงกลมที่ให้ระบายรหัสประจำตัวสอบแต่ละช่องนั้น จะเริ่มต้นที่เลข 0 และเรียงลงมาเป็นเลข 1 ไปจนถึงเลข 5 ทุกช่อง หากระบายผิดจะถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้เข้าสอบ และจะไม่ตรวจให้คะแนน เมื่อท่านได้รับปัญหาข้อสอบแล้ว ให้ท่านปฏิบัติดังนี้ เมื่อเปิดผนึกซองปัญหาข้อสอบ ให้ตรวจดูปัญหาข้อสอบว่า มีปัญหาข้อสอบ คำถาม คำตอบ ครบถ้วนทุกข้อ ทุกแผ่น ทุกหน้าหรือไม่ หากพบสิ่งใดบกพร่อง ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่คุมสอบเพื่อขอเปลี่ยน หากมีคำสั่งให้ลงมือทำข้อสอบแล้ว เจ้าหน้าที่คุมสอบจะไม่แก้ไข หรือเปลี่ยนปัญหาข้อสอบและกระดาษคำตอบให้ท่านโดยเด็ดขาด เพราะถือว่าได้ให้เวลาตรวจดูแล้วก่อนที่จะเริ่มลงมือทำข้อสอบ และได้ให้อ่านคำแนะนำที่หน้าปกของปัญหาข้อสอบให้เข้าใจครบถ้วน ก่อนที่จะให้ท่านเริ่มลงมือทำข้อสอบแล้ว ให้ท่านตรวจว่ามีเลข 6 หลัก รหัสชุดข้อสอบที่ด้านล่างซ้ายมือ และให้นำเลขดังกล่าว 6 หลัก มาระบายลงในช่องที่กำหนดในกระดาษคำตอบให้ถูกต้องครบถ้วน ลักษณะเดียวกันกับการระบายรหัสประจำตัวสอบด้วยดินสอดำเบอร์ 2B ขึ้นไปให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเลข 0 และเลข 1 ซึ่งในแต่ละแถวนั้นจะเริ่มต้นที่เลข 0 และเรียงลงมาเป็นเลข 1 ไปจนถึงเลข 6 ผู้ที่ระบายรหัสชุดข้อสอบผิด ระบายไม่ครบ หรือระบายเกิน ระบายถูก หรือว่าสีจางเกินไป ระบายรหัสชุดข้อสอบซ้ำกับผู้อื่น หรือไม่ระบายรหัสชุดข้อสอบ หรือระบายด้วยเครื่องเขียนอย่างอื่น หรือระบายผิดแล้วลบไม่สะอาดเพื่อระบายใหม่ หรือทำให้กระดาษคำตอบมีรอยด่างดำสกปรกย่นยับ หรือฉีกขาด เป็นเหตุให้เครื่องตรวจกระดาษคำตอบไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ว่าเป็นรหัสชุดข้อสอบใด จะถือว่ากระดาษคำตอบนั้นเสีย เกิดจากการกระทำของผู้เข้าสอบเอง และถือว่าเป็นผู้สอบตก กรณีที่ระบายคำตอบจาง ระบายคำตอบดำไม่เต็มวง หรือระบายด้วยเครื่องเขียนอย่างอื่น หรือด้วยกรณีใดๆ ทำให้เครื่องตรวจกระดาษคำตอบไม่ตรวจให้คะแนนทั้งหมดหรือบางข้อ คณะอนุกรรมการที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการตรวจกระดาษคำตอบ จะถือผลตามที่เครื่องตรวจกระดาษคำตอบตรวจให้ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการดังกล่าวจะบันทึกแสดงเหตุผลไว้เป็นหลักฐาน ในการตอบปัญหาข้อสอบ ให้ท่านใช้ดินสอดำเบอร์ 2B ขึ้นไป ระบายในข้อวงกลมเล็กที่เห็นว่าถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ให้ระบายเข้มเต็มวง แต่อย่าให้ล้ำออกไปนอกวง หากต้องการเปลี่ยนแปลงให้ลบด้วยยางลบจนสะอาดจริงๆ แล้วระบายใหม่ ขณะที่ตอบปัญหาข้อสอบ หากมีกรณีสงสัยว่าคำถามหรือคำตอบในปัญหาข้อสอบจะผิดหรือบกพร่อง หรือไม่ครบถ้วน ไม่ต้องถามเจ้าหน้าที่คุมสอบ แต่ให้ท่านตอบลงไปตามเห็นสมควร ห้ามเว้นไว้ กรณีที่มีความคลาดเคลื่อนจากปัญหาข้อสอบไม่ถูกต้อง หรือคำตอบที่ให้เลือกตอบไม่ถูกต้อง หรือไม่ครบถ้วนแล้วแต่กรณี ทางคณะกรรมการดำเนินการสอบที่เกี่ยวข้อง จะพิจารณาปัญหาข้อสอบในข้อนั้นๆ โดยจะตรวจให้คะแนนแก่ผู้เข้าสอบทุกคน เมื่อสอบเสร็จแล้วให้ยกมือขึ้น โดยไม่ต้องลุกจากโต๊ะ หรือเมื่อหมดเวลาสอบแล้ว เจ้าหน้าที่สั่งให้หยุดทำปัญหาข้อสอบ ท่านจะต้องหยุดทันที เจ้าหน้าที่จะเดินมารับกระดาษคำตอบและปัญหาข้อสอบคืน แล้วให้ผู้เข้าสอบลงชื่อส่งกระดาษคำตอบและปัญหาข้อสอบ ถ้าท่านไม่ลงชื่อส่งเป็นหลักฐานไว้ จะถือว่าไม่ได้เข้าสอบ กรณีที่ผู้เข้าสอบทำข้อสอบโดยใช้ปัญหาข้อสอบ หรือกระดาษคำตอบที่ไม่ใช่ของตน จะถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้เข้าสอบเอง และถือว่าหมดสิทธิ์ในการสอบครั้งนี้ หรือเป็นไปตามที่กำหนดเกี่ยวกับพฤติการการทุจริต โดยในการตรวจกระดาษคำตอบ คณะกรรมการตรวจกระดาษคำตอบ จะตรวจกระดาษคำตอบให้ตามเฉลยคำตอบเท่านั้น ผู้เข้าสอบจะเรียกร้องสิทธิ์ใดๆ นอกเหนือจากระเบียบนี้ไม่ได้ หรือหากเป็นกรณีตั้งใจทุจริตสอบ จะดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง และถือว่าท่านสอบตก เนื่องจากมีผู้สมัครสอบเป็นจำนวนมาก และการสอบครั้งนี้เป็นข้อสอบแบบปรนัย จะตรวจบันทึกคะแนนโดยใช้เครื่องตรวจกระดาษคำตอบ โดยจะถือผลคะแนนตามผลการตรวจของเครื่องตรวจกระดาษคำตอบเท่านั้น กรณีข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดในความผิดทุจริตในการสอบ มีระดับโทษปลดออกหรือไล่ออกตามความร้ายแรงแห่งกรณี และจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ทั้งนี้ข้าราชการตำรวจที่ทุจริตการสอบที่ผ่านมา จะถูกดำเนินการทางวินัย โดยถูกไล่ออกหรือปลดออกทุกราย กองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการจัดสอบในรูปคณะกรรมการทุกขั้นตอน โดยยึดหลักความรู้ความสามารถ ความโปร่งใส ความเสมอภาค และความเป็นธรรม ทั้งนี้ในแต่ละขั้นตอนการดำเนินการสอบ ได้กำหนดมาตรการป้องกันการทุจริตไว้อย่างรอบคอบ รัดกุม จึงไม่มีผู้ใดสามารถให้ความช่วยเหลือให้สอบได้ อย่าหลงเชื่อหรืออย่ายอมเสียทรัพย์สินให้แก่ผู้ที่อ้างว่าสามารถที่จะช่วยท่านให้สอบได้ หากพบเห็นการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต หรือทราบว่ามีผู้ใดกระทำการทุจริตดังกล่าว ให้รีบแจ้งกองการสอบกองบัญชาการศึกษาทราบโดยด่วน